สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอ ประวัติหลวงพ่อสัมฤทธิ์ วัดไผ่เงินโชตนารามนะครับ กรุงเทพนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หลวงพ่อสัมฤทธิ์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย วัสดุสำริดลงรักปิดทองหน้าตักกว้าง สองจุดสอง เมตรนะครับ ศิลปะสมัยสุโขทัย เดิมประดิษฐานอยู่ที่วัดพญาไกรเช่นเดียวกับ พระสุโขทัย ไตรมิตรนะครับ หลวงพ่อสัมฤทธิ์ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ ส่วน หลวงพ่อสุโขทัยไตรมิตรประดิษฐานอยู่ในพระวิหารนะครับ เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่อัญเชิญมาจากสุโขทัยทั้งสององค์นะครับ ด้วยเหตุนี้จึง พูดกันว่า เป็นพระพี่น้องแห่งสุโขทัย ระหว่าง หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรและหลวงพ่อสัมฤทธิ์วัดไผ่เงินนะครับ หลวงบริบาลบุรีพันธ์นะครับ หัวหน้ากองพิพิธภัณฑ์และโบราณวัตถุ กระทรวง ธรรมการในขณะนั้น ได้ทำการสืบประวัติหลวงพ่อสัมฤทธิ์ ทราบเพียงแต่ว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยตอนปลายต่ออยุธยานะครับ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามนะครับ พระยาโชติกราชนะครับ เจ้าสัวบุญมานะครับ ข้าหลวงเดิมของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นผู้ประดิษฐ์สังขรณ์วัดพญาไกร เสร็จแล้วจึงน้อมถวายเป็นพระอารามหลวง สถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงนามว่า วัดโชติการาม หรือว่าวัดพญาไกรนะครับ และได้อัญเชิญหลวงพ่อสัมฤทธิ์ประดิษฐานไว้ในอุโบสถ ต่อมาเมื่อปีพศ สองสี่แปดสาม นะครับ สมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับ หรือเฮงเขมจารีนะครับ อดีตเจ้าคณะแขวงล่างและสมเด็จ พระวรรณรัตน์องค์สังฆนายกนะครับ มีเถระบัญชา ให้พระมงคลสุทธีหรือศรียโสธโลนะครับ เจ้าอาวาสวัดไผ่เงินโชตนารามในขณะนั้นนะครับ และคณะกรรม ไปอัญเชิญพระพุทธรูปประติมาปูนปั้น ที่วัดโชติการามนะครับ หรือว่าวัดพญาไกรซึ่งขณะนั้นเป็นวัดร้างนะครับ มีพระพุท ธปฏิมาปูนปั้น สององค์นะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ใน พระอุโบสถองค์หนึ่ง และอยู่ในพระวิหารองค์หนึ่ง เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธปฏิมาที่อัญเชิญมาจากอยุธยาทั้งสององค์ พระมงคลจุทีศรียโสธโลนะครับ เจ้าอาวาสวัดไผ่เงินโชตนาราม ท่านจึงได้อัญเชิญพระพุทธปฏิมา ในพระอุโบสถมาประดิษฐาน ที่วัดไผ่เงินโชตนารามนะครับ โดยได้เลือกองค์หลวงพ่อสำริดด้วยเหตุผลที่ว่า ไม่ชำรุด ขณะที่พระพุทธปฏิมาหลวงพ่อสุโขทัยวัด ไตรมิตรนะครับ ขณะที่องค์พระพุทธปฏิมาหลวงพ่อสุโขทัยไตรมิตร หรือหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรนะครับ ที่ถูก ปูนหุ้มอยู่มีรอยร้าวจากไหล่ถึงเอว ไปถึงรากฐานเป็นร่องเล็กๆมองเห็นเนื้อสำริดสีเขียวๆนะครับ เมื่อพระพุทธปฏิมาหลวงพ่อสำริดได้มาประดิษฐานที่วัดไผ่เงินโชตนารามแล้ว กองพิพิธภัณฑ์และโบราณวัตถุ กระทรวงธรรมการได้สืบประวัติพระพุทธรูปองค์นี้ ทราบเพียงแต่เป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยสุโขทัยตอนปลายต่อสมัยอยุธยา และได้ขนานนามให้ว่าหลวงพ่อสำริด ด้วยเป็น เพราะว่าพระพุทธปฏิมาที่หล่อด้วยสำริด และเป็นสำริดแก่เงินจากปางมารวิชัย มีขนาดหน้าตักกว้างสี่ศอกเศษนะครับ จึงได้มีการปิดทองหลวงพ่อสำริดทั้งองค์ อีกครั้งในช่วงฉลองกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีหรือปีพศ สองห้าสองห้านะครับ หลวงพ่อสำริดเป็นที่เคารพ กราบไหว้ของประชาชนในย่านนั้น เจ้าอาวาสกล่าวว่าท่านสามารถสร้างวัดไผ่เงินขึ้นมาได้ ด้วยบารมีของหลวงพ่อสำริด ประเพณีเทศกาลหลวงพ่อสำริดวัดไผ่เงินโชตนารามนะครับ ในวันขึ้นปีใหม่ของทุกปี จะมีงิ้วแสดงตลอดสามวันสามคืน จนกลายเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติต่อกันมานะครับ ประวัติวัดไผ่เงินโชตนารามนะครับ สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองสามสามห้านะครับ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ เดิมชื่อว่าวัดไผ่ล้อม ต่อมาทางราชการได้เวนคืนที่ดิน ตำบลคลองเตย ซึ่งมีวัดเงินคลองเตยตั้งอยู่นะครับ เพื่อสร้างท่าเรือกรุงเทพ ด้วยเหตุนี้วัดเงินจึงได้รื้อ เสนาสนะมารวม สร้างกับวัดไผ่ล้อม และเปลี่ยนนามเป็น วัดไผ่เงินนะครับ ในปีพศสองสี่แปดสองนะครับ สมัยรัชกาลที่แปดนะครับ ทางวัดได้อัญเชิญหลวงพ่อสำริดซึ่งเป็นพระประธานมาจากวัดโชติการามหรือวัดพญาไกรนะครับ ซึ่งเป็นวัดร้างและย้ายเสนาสนะต่างๆมารวมวัด มารวมไว้ที่วัดไผ่เงิน จึงเท่ากับเป็นการรวมสามวัดเข้าด้วยกัน และได้เปลี่ยนนามวัดให้เป็น วัดไผ่เงินโชตนารามนะครับ ในปีพศสองสี่แปดสามนะครับ วัดไผ่เงินโชตนารามนะครับ มีพื้นที่บริเวณตั้งวัดเป็นที่ราบลุ่มล้อมรอบไปด้วยสวนและบ้านเรือน ของชาวสวน แถบนี้นะครับ เป็นวัดลาดที่สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในสมัยตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ประมาณปีพศสองสามสามห้านะครับ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด ว่าใครเป็นผู้สร้าง ภายในพระวิหารมีหลวงพ่อสำริด เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยตอนปลาย ต่อสมัยอยุธยาเนื้อสำริด หน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยสี่นิ้วเป็นพระพุทธรูป เป็น พระพุทธรูป ที่เลื่อมใสศรัทธาของประชาชนทั่วไปนะครับ คาถาบูชาหลวงพ่อสำริดวัดไผ่เงินโชตนารามนะครับ ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า อิมานิมะยังพันเตทีปะทูปะ ปุพพวลานิ รัตนัตตยัสเสวะอภิปูเชมะอัมหากังรัตนัต ยัสสะปูชาธิคารัตตังหิตายะสุขาวะโหตุอาสะวะคะ ยัปปัต ติยานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคลหลวงพ่อสัมฤทธิ์วัดไผ่เงินโชตนารามกันนะครับ หน้าหน้ากล่องจะเขียนพระครูอดุลธรรมานุวัฒน์นะครับ วงเล็บประสิทธิ์ คัต เตโชนะครับ วัดไผ่เงินโชตินารามนะ โชตนาราม กรุงเทพมหานครนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นรูปหลวงพ่อสำริดนะครับ มีตัวหนังสือเขียนว่าหลวงพ่อสำริดวัดไผ่เงินโชตนารามนะครับ ด้านล่างจะเขียนว่ากรุงเทพมหานครนะครับ สวยงามนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพัดยศนะครับ ที่ระลึก งานฉลองสมณศักดิ์พศ สองห้าห้าสี่นะครับ พระครู อดุลธรรมานุวัฒน์นะครับ วงเล็บหลวงพ่อประสิทธิ์ พระครูชั้นสัญญาบัตรชั้นโทรุ่นหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ ดูข้างตัดเหรียญ เป็นการ ตัด เป็นการปั๊มตัดนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิป หาข้อมูลให้ดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ